สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Channel เบิร์ด5นัดอีกครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเหตุผลใดส่วนมากคนเราทำไมไม่กดสไลด์ข้าง ส่วนมากทำไมเขาต้องดึงสไลด์วันนี้เราจะมา บอกวิธีนะผมทำไมคนเรานิยมนักกีฬายิงปืนทั้งหลายเนี่ยนัก ไม่ยอมกดข้างๆดีกว่า เพราะว่าเหตุผลแรกนะขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับผม อันนี้นะฮะ นี่ครับดึงสไลด์ดึง ฮะ ดึง เงี้ย ทำไมไม่ยอมกดตัวล่าง นะ อย่างเงี้ยปืนเข้าแล้วเห็นไหม เคลียร์นะครับผม จะยกส่วนก่อน ลงมานี่แหละ เนี่ยครับ อันนี้มีลูกศรนะฮะ สไลด์ค้างฮะเห็นไหมครับผมจะ ปลดแมกกาซีนปุ๊บ เนี่ยตัวเนี้ย ทำไม คนเราไม่นิยม เพราะว่าตัวเนี้ย เหล็กมันจะสีเหล็กนะผม มันได้ทำการสึกหรอ นะฮะสึกหรอนะครับผมแต่ตัวเนี้ยสปริงแข็งมากเลยนะครับผม ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตตัวนี้ก่อนนะฮะ อย่างนี้นะครับผม ผมจะใช้นิ้วชี้นะปกติผมจะใช้นิ้วโป้ง ดูนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะสีกันมากเลยตอนนี้ลูกศรเข้าแล้ว เข้ารังเพลิงแล้วจะเห็นตรงนี้ทองทองแต่เป็นกระสุนซ้อมนะครับผม ไม่ใช่ไหมฮะ เคลียร์ก่อนนะฮะเคลียร์ เดี๋ยวใส่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนซ้อมปลอดภัยนะฮะแดง อีกวิธีหนึ่ง ที่นิยม มากกว่าสังเกตดีนะสังเกตนัก ยิงปืนทั้งหลายจะทำแบบนี้มากกว่านะครับผม ดูนะฮะทำยังไง ปล่อยลูกกระสุนนะครับผม ดึงนะฮะดึงชัดๆดึงตัวนี้ ดึงนิดเดียวนะฮะ ดึงปล่อยเห็นนะ มันจะเข้าเลยปึ๊ด แล้วก็ยิงได้ ลูกซ้อมนะครับแต่ก็ต้อง ยิงลงล่างนะครับผม เคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ทุกครั้งนะครับ สไลด์นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อใครนะครับผม เขาไม่นิยมกันนะครับมันทำให้ปืนเสียดสีมาก นะครับ ดึงสไลด์ข้างนะครับดึง ดึงปล่อยนะครับ ยิง ไม่นิยมตัวนี้นะครับ เทคนิคนะครับ แล้วแต่ใครถนัดกันแน่บางคนก็ ปืน ตัวเนี้ยข้างล่างโพลิเมอร์ แต่บนเป็นเหล็ก แต่ว่า ปืนพวก ขนาด9ซุปเปอร์เลยมันจะเป็นเหล็กหมด แต่ว่าตรงนี้มันจะเสียดสีแรงมาก ขอโทษนะครับ ออกตัวก่อนผมอาจจะไม่รู้เรื่องปืนมากมาย รู้แค่เบื้องต้น ประมาณนี้ ผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เป็น FNP2 Smith and Wesson นะฮะ โอเค พอเข้าใจพอสังเขปเนาะ ผมขอจบรีวิว ปืนพกสั้นไว้เท่านี้นะครับผม เผื่อจะมีประโยชน์ ผิดถูกประการใดให้อภัยด้วยนะ สวัสดีครับ